มาทำไข่เจียวหมูสับกินกันนะวันนี้ ง่ายๆเลย ใช้วัตถุดิบสามอย่างเท่านั้น พร้อมแล้วก็เริ่มลุยกันเลย ตอกไข่ใส่ชามพักไว้ก่อน วันนี้เราจะใช้เป็นไข่ไก่สองฟองนะ จากนั้นก็เอาหมูสับใส่ตามลงไป แล้วก็เครื่องปรุงเพียงหนึ่งเดียวของเรา ก็คือผงปรุงรสหมู เอาล่ะ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม ตีไข่ด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน ตีไข่จนกล้ามขึ้นแล้ว ก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมัน อย่าลืมเปิดแก๊สด้วยนะ น้ำมันไม่ต้องร้อนจัด เอาแค่พอร้อนก็เทไข่ลงไปได้เลย อันนี้ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ เป็นความชอบส่วนตัว แต่พอทำแล้วรู้สึกว่าไข่ด้านนี้มันจะกรอบกว่าปกตินิดหนึ่ง พอไข่ด้านล่างได้ที่ก็พลิกกลับได้เลย ได้ที่แล้วก็เอาไข่ขึ้นออกให้พ้นน้ำมันแล้วก็ปิดแก๊สได้ พร้อมเสิร์ฟไข่เจียวหมูสับกรอบๆ อร่อยฟินๆ กินคู่กับซอสพริก ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้